ตามตูดพี่บิ๊กเบิ้มนะครับที่บอกว่า รถ
รถขาแรง
ไทยรัฐในตำนานตัวแรง ดูดิ จี้ตูด ขอทางขอทาง มันไปไม่ได้ครับมันไปไม่ได้
รถติด เมื่อกี้เห็นแวะกิน ไก่ย่างอยู่ ตอนนี้รีบละ
นี่น่าจะเป็น น่าไม่รีบหรอกขาเข้า
อ๋อ
ถ้าเป็นขาออกจากกรุงเทพอ่ะน่าจะแบบโอ้โห
อันนี้เข้าเมืองแล้วใช่ไหม
ถ้าขาเข้าน่าจะแบบไม่รีบ ส่งเสร็จแล้ว แต่ว่ารถเขานี่คือแบบทั้งช่วงล่างทั้งแบบเครื่องยนต์นี่คือแบบแน่นตึบอ่ะ ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
BM ไม่ยอมให้ไปนี่เอง ไปด้วย
อ่ะ
ตามมันไปนี่แหละแอน
เป็นตัวเบิกทางให้เหรอ
ไปแล้วครับ โอ้โห
อย่างเร็วเลยอ่ะ
ไปแล้วครับเราก็ตามไป120แล้วครับตอนนี้
มีความชวิบชวับ รถใหญ่ชวิบชวับ
สบายสบายของเขาอะ ตอนนี้เราขับอยู่ที่ประมาณ120
ขับเร็วเหมือนเขา
120
ไปแล้วพี่เบิ้มไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาหนีเราไปเรื่อยๆแล้ว
สองคนถ้ามีคน ข้างหลังนั่งมองก็คุณว่าเอ๊ะทำไมคันนี้ต้องตาม
ของแรงจริงๆ
เหรอ
พี่บิ๊กเบิ้ม
ขอทางครับขอทางขอทางขอทาง ผมรีบครับผมรีบ
รีบ รีบ
พี่เบิ้มบอกว่าผมรีบครับผมรีบ ทุกคันถ้าคนอื่นเห็นก็จะแบบไปเรียบร้อยไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆ
ดูหน้ารถตู้
จบแล้ว จบคลิปแต่เพียงเท่านี้